แอฟทักษอรรู้ยังซีรีส์ใหม่นนกุลมีเลิฟซีนสาวถึงน้อยแต่มีนะแซ่บสะเทือนไม่น้อยสำหรับผลงานล่าสุดของพระเอกหนุ่มนนกุล ชานนท์ สันตินธรกุล กับบทบาทวิษณุ เอ อี หนุ่มหล่อเจ้าเสน่ห์ประจำบริษัทในซีรีส์เรื่อง The Outing จาก Viu Original ที่หลังจากได้ออนแอร์ให้แฟนๆได้ชมไปแล้วนั้นก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากถึงความร้อนแรงของแต่ละตัวละครในเรื่องในด้านความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในงาน Outing ประจำปีของบริษัทซึ่งนนกุลก็ได้พูดถึงความแซ่บของวิษณุในเรื่องนี้ว่าดูเหมือนจะเยอะกว่าผลงานที่ผ่านๆมาของตัวเองแต่กระนั้นก็เทียบไม่ได้กับตัวละครอื่นในเรื่องเลยนิดเดียวนิดเดียวไม่ได้เยอะเลยมีซีนกุ๊กกิ๊กนิดนึงแล้วก็มีเลิฟซีนไปเลยซีนหนึ่งครับเทียบกับของคนอื่นผมคือเบเบไปเลยก่อนจะเล่าถึงซีรีส์เรื่องนี้อยากจะสื่อสารอะไรกับคนดูนอกเหนือจากความจิ้นความฟินแล้วซึ่งหนุ่มนนกุลได้ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆผมว่าพูดถึงความสัมพันธ์ของเรานี่แหละสิ่งที่อยู่ในซีรีส์มันคือปลายทางอยากให้คิดถึงว่าต้นเหตุมันมาจากไหนเพื่อที่จะคิดทบทวนและเพื่อในชีวิตจริงของคนเราจะได้ไม่เป็นแบบในซีรีส์ของพวกเราผมว่าวงจรความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่องนี้ถ้าพูดตามตรงมันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีสักเท่าไหร่มันซับซ้อนวุ่นวายน่าปวดหัวส่วนตัวละครผมมองว่าคิดยังไงทำยังไงเพื่อไม่ให้ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตของตัวเองแล้วกันก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าสาวแอฟทักษอรได้เห็นจะต้องมีหึงอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า